สมัครสมาชิก VIP หมิงแพลตินัมทางช่อง YouTube ซินแสหมิงได้แล้ววันนี้ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับชะตาชีวิต ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับเดือนที่นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแล้วก็ไปอยู่ในเรือนลาภะ ซินแสหมิงจึงขออธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อนที่เกี่ยวกับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณไปเป็นราชาโชคและอยู่ในเรือนลาภะนั้น นั่นหมายความว่านะครับจะส่งผลดีในเรื่องของรายรับนะครับหรือการติดต่อประสานงานใดๆก็ตาม ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งโอกาสและช่องทางต่างๆที่ดีในเรื่องของรายรับและการเงินการทอง อธิบายให้ชัดเจนกว่านี้อีกนิดนึงนั่นหมายความว่าโปรเจกต์ต่างๆที่ชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งใจไว้ มีโอกาสที่จะทำสำเร็จมีโอกาสที่จะหยิบอะไรก็ตามมันเป็นชิ้นเป็นอันเงินทองมันกองรออยู่ข้างหน้า อยู่ที่เราจะหยิบจะฉวยได้มากน้อยแค่ไหนและผมก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ในช่วงเดือนพฤษภาคม นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นราชาโชคแล้วก็ไปโยกกับดาวอาทิตย์ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ โอ้แสดงว่าติดต่อการค้าการขายธุระป่าปังจะสำเร็จคล่องตัวดีทีเดียว อธิบายความเพิ่มเติมอีกว่าเครดิตในเรื่องของงานของคุณจะดีด้วยไม่ว่าจะเป็นเครดิตกับลูกค้าเครดิตกับแบงค์นะครับถือว่าได้รับความไว้วางใจอย่างดีแล้วคุณเองก็จะมีความรู้สึกได้ชัดเจนว่า คุณเองนั้นนะครับติดต่ออะไรกับใครมักจะมีแต่คนเวลคัมนะครับต้อนรับคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเงื่อนไขจากโหราศาสตร์หรือว่าเขาเป็นลูกค้าเก่าเคยดีลกันมาแล้วอะไรก็ตามเถอะล้วนแล้วแต่อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ว่าคุณจะติดต่องานได้สำเร็จโดยง่ายในช่วงเดือนพฤษภาคมสมกับดาวการเงินที่ไปเป็นราชาโชคและอยู่ในเรือนลาภะนะครับ อย่างไรก็ดีครับสิ่งที่คุณต้องระวังก็มี การเงินดีก็ส่วนการเงินดีไม่เกี่ยวกันสิ่งที่ต้องระวังมีอยู่2เรื่องนั่นหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพ ดาวเสาร์และดาวราหูต่างทำมุมปลายหอกนะครับกับชาวลัคนาราศีกัน เป็นการทำมุมปลายหอกที่ส่งผลกระทบกับสุขภาพของชาวลัคนาราศีกัน สุขภาพทางร่างกายคุณเองก็จะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งทั้งเสาร์และราหูต่างเป็นดาวบาปพระเคราะห์ทั้งสิ้นแล้วไปอยู่ในเรือนอริเรือนที่6อยู่เรือนมรณะเรือนที่8ในภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกทำมุมปลายหอกนะครับ ก็จะทำให้คุณเองนั้นมีความนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวหรือมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่าย อย่างไรก็ดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำเป็นต้องอธิบายให้ฟังชัดๆเพราะว่ามันมีเรื่องซ้อนกันอยู่ในดวงของชาวลัคนาราศีกัน วันที่1ถึงวันที่5นะครับ ช่วงนี้ระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครอง ต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อนสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วระวังปากเสียงกับคนรักคู่ครองนะครับ พอมาวันที่11จนถึงวันที่15นะครับในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันก็จะ happy ขึ้น แล้วก็ความรักจะ happy ขึ้นในช่วงประมาณวันที่16จนถึงวันที่20ไปจนถึงประมาณไปปลายเดือน แต่มันมีนัยยะสำคัญตรงนี้ว่าไอ้คำว่า happy เนี่ยมัน happy กับใคร happy กับคนรักเราหรือคู่แต่งงานเราหรือ happy กับใครคนอื่น ฉะนั้นความหมายคำว่า happy มันเป็นไปได้หลายอย่างจึงขออธิบายแยกย่อยให้ฟังดังต่อไปนี้ ชาวลัคนาราศีกันที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้วหรืออยู่กันฉันสามีภรรยาแล้ว เดือน พฤษภาคมเป็นเดือนที่จุกจิกยุ่งยากใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ก็ยังคงมีปัญหาและไม่ค่อยเข้าใจ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ไอ้ส่วน happy เนี่ยมันไม่ใช่ happy กับไอ้ ภรรยาเราหรือสามีเราแต่มัน happy กับคนอื่นๆ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกสบายใจเขาอาจจะมีมิตรภาพกับเราในรูปแบบเพื่อนหรือคนพิเศษก็เป็นไปได้แต่ก็ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสบายใจอันนี้ไม่ได้ไปแนะ ให้คุณไปทำอะไรที่ดีหรือไม่ดีนะครับเราว่ากันตามดวงโดยตรง นะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่ยังโสดอยู่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสจะได้เจอความรักจากโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกันยังมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างจากที่อยู่อาศัย หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางนะครับ โดดเด่นตั้งแต่วันที่ 20 จนไปถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ในช่วงพีเรียดตรงนี้ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสจะได้เดินทางอย่างแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 21 จนถึง 25 ช่วงนี้ติดต่ออะไรกับใครที่ผมบอกว่ามีความสำเร็จดีนะคงดีอยู่แล้ว แต่อย่าไปใช้อารมณ์ อย่าไปใช้โทสะนะครับ บางครั้งบางทีไอ้ดาวที่ทำมุมปลายหอกนั้นทำให้เรามีโทสะได้ง่าย นะฮะก็เหมือนกันกับคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีคู่ครองอยู่แล้ว ดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองมันไปเป็นมรณะ เรื่องที่มัน จุกจิกไม่เข้าท่าไม่เข้าเรื่องเนี่ย ทำให้จุกจิกใจกันง่ายนัก นะครับ ถ้าเกิดอยากจะประคองความรักไว้ก็ต้องมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องแตะเบรกแรงมาก็แรงไปสงสัยเดือนนี้ได้ซัดกันแน่ๆนะผมจึงแยกย่อยเรื่องความรักไว้ตามที่พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดี กับชะตาชีวิตในเดือนพฤษภาคม 2566 ซินแสหมิงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ